สวัสดีครับเพื่อนๆผู้มีใจรักใน gadget ทั้งหลายครับ มาพบกับผมอีกครั้งครับ พัด Gadget Vader ครับ วันนี้ครับมี gadget มาแนะนำกันอีกแล้วครับ นั่นคือ Smart Watch นั่นเองครับ สายลุยครับตัวนี้น่าสนใจครับ Mibro GS Explorer ครับ จัดว่าเป็นตัว top ของค่ายนี้เลยนะครับ ใครอยากได้นาฬิกาที่ครบเครื่อง ทั้งใส่ออกกำลังกาย ใส่เที่ยวใส่ลุยทนทาน ในราคาที่เป็นมิตรกับกระเป๋าสตางค์ก็ต้องลองมาดูรีวิวตัวนี้กันครับ แจ้งราคาก่อนเลยครับ ตัวนี้ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ เอาละครับ เกริ่นมาเยอะแล้ว มาดูรีวิวกันดีกว่าครับว่าเป็นไงครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยเราดูหน้าตาแล้วก็ Spec นะครับ ตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด สาม สีครับ คือสีเขียว สีดำ แล้วก็สีขาวครับ ที่ผมได้มารีวิวเป็นสีขาวนะครับ จริงๆมันไม่ได้ขาวจั๊วะ เป็นออกเทาอ่อนๆ ออกสีควันบุหรี่ซะมากกว่า ดูดีเลยนะครับ หน้าตาทะมัดทะแมงขนาดกำลังดีครับ ดูเท่ๆลุยๆ แต่ไม่ดูหนาหรือถึกอะไรขนาดนั้นนะครับ วัสดุตรง bezel เนี่ยเป็นสเตนเลส สามหนึ่งหก แอล เลยนะ ดูพรีเมียมใช้ได้เลยนะครับ body เนี่ยเป็นไฟเบอร์ reinforced polymer นะครับ แข็งแกร่งทนทานนะครับ ตัวเรือนเนี่ยขนาดตัวเรือนนะครับ รวมเป็นมะยมเนี่ย ห้าสิบจุดเก้า มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักพร้อมสายซิลิโคนนะครับ หกสิบเจ็ดจุดหก กรัมนะครับ จอแสดงผลนะครับ AMOLED หนึ่งจุดสามสอง นิ้วนะครับ ความละเอียด สี่ร้อยหกสิบหก คูณ สี่ร้อยหกสิบหก พิกเซลนะครับ พี พี ไอ อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม พี พี ไอ ครับ ความสว่างหน้าจอสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย nit นะครับ ความลื่นไหลหรือ refresh rate อยู่ที่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ถือว่า Spec จอนี้ใช้ได้นะครับ กระจกหน้าจอเนี่ยเป็น Corning Gorilla Glass นะครับ ด้านขวานี่มีปุ่มอยู่ สาม ปุ่มครับ ปุ่มบน ปุ่มกลางที่เป็นเม็ดมะยมนะครับ หมุนได้ด้วย กดได้ด้วยนะครับ แล้วก็ปุ่มล่าง ด้านหลังมีเซ็นเซอร์วัดค่าต่างๆครับ วัดชีพจรแสงสีเขียวครับ วัดออกซิเจน แสงสีแดงนั่นเองนะครับ ตัวนี้มี GPS ที่สามารถรองรับแบบ Dual Band ด้วยนะ คือรองรับดาวเทียม สอง ดวงพร้อมกันเพื่อการค้นหาตำแหน่งที่แม่นยำนะครับ แล้วก็สามารถรองรับ GPS ทั้งหมด ห้า เครือข่ายเลยนะครับ คือรับหมดอะแล้วก็สามารถ Export หรือ Import เส้นทางการออกกำลังกายได้นะครับ ตัวนี้สามารถแชร์ Data กับ Strava ได้ด้วยนะ กันน้ำครับ ลึกระดับ สิบ เอ ที เอ็ม หรือ หนึ่งร้อย เมตรนะครับ ใส่ว่ายน้ำ ใส่ดำน้ำตื้นแบบ Snorkeling ได้สบายๆนะครับ ผ่านเกณฑ์การทดสอบ Military Standard เอ็ม ไอ แอล เอส ที ดี แปดหนึ่งศูนย์ เอช ด้วยนะครับ มีโหมดกีฬามากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ โหมดกีฬานะครับ ตรวจจับการออกกำลังกายอัตโนมัติถึง เจ็ด ชนิดกีฬาด้วยกัน แบตอึดความจุ สี่ร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ ใช้งานแบบ Performance Mode ได้นานถึงสูงสุด สิบ วันนะครับ Daily Use นานสูงสุด ยี่สิบ วันนะครับ Standby นานสุด หกสิบ วัน โห แบตอึดมากๆนะครับ แถมสายมาให้ สอง แบบครับ แบบแรกคือซิลิโคนใส่ออกกำลังใส่ลุยนะครับ อีกแบบหนึ่งสายไนลอน เบาสบายระบายอากาศดีใส่วันเบาๆครับ การใช้งานครับ พลิกข้อมือขึ้นมาครับ หน้าจอก็จะติดนะครับ ปัดจากบนลงล่างครับ ก็จะเป็นตัว toggle ต่างๆนะครับ ปัดจากล่างขึ้นบนเป็นตัว notification ปัดจากขวาไปซ้ายตรงนี้จะเป็น quick card ต่างๆ ตรงนี้เราไป custom ได้ว่าจะให้โชว์อะไรนะครับ ไปจนสุดเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้แล้วนะครับ กดปุ่มเม็ดมะยมหนึ่งครั้งครับ กลับมาสู่หน้า home นะครับ ปัดจากซ้ายไปขวาก็จะเป็นตัวการ์ดรวมอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นรวมทุกทุกอย่างเลยอยู่ในนี้นะครับ กดเม็ดมะยมหนึ่งครั้ง กลับสู่หน้า home นะครับ ที่หน้า home นะครับ ถ้าเรากดปุ่มบนเนี่ย มันจะเหมือนกับเราเลื่อนมือจากขวาไปซ้ายเห็นไหมมันก็จะเลื่อน quick card ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ อ่า สู่หน้า home อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่หน้า home เนี่ย กดปุ่มเม็ดมะยมตรงกลางนะครับ จะเข้าสู่หน้าเมนูหลักนะครับ เราสามารถใช้นิ้วปัดเลื่อนเมนูได้นะครับ หรือเอาหรือเราเลื่อนเม็ดมะยมอย่างนี้ก็ได้ หมุนเม็ดมะยมเลื่อนเมนูก็ได้ แต่ถ้าเกิดจะเข้าเมนูอะไรเนี่ย ก็ต้องคลิกเข้าไปอยู่ดี เอามือแตะหน้าจออยู่ดี ถ้าเราเข้าเมนูไปเรื่อยๆลึกๆ สมมุติเราเข้าไปลึกๆอย่างนี้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มบนเนี่ย มันจะเป็นการ back มาทีละหนึ่ง step แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปลึกๆนะครับ ถ้าเรากดปุ่มเม็ดมะยมตรงกลางเนี่ย มันจะ back สู่หน้า home ทันทีเลย อ่า นะครับ แล้วก็ปุ่มล่างนะครับ จะเป็นตัว shortcut นะครับ อันนี้ค่า default ก็คือโหมดออกกำลังกายนะครับ เราสามารถไป custom ให้เป็นโหมดอื่นได้ครับ แอปที่ใช้กับตัวนาฬิกานะครับ ก็คือแอป Mibro Fit นะครับ มีทั้งใน iOS แล้วก็ Android นะครับ การใช้งานหลักๆเนี่ยมันจะมี สาม แท็บนะครับ แท็บซ้ายสุดก็จะบอกข้อมูลโดยรวมนะครับ เกี่ยวกับสุขภาพ แท็บกลางก็จะเป็นการ setting ต่างๆ ตัวนาฬิกานะครับ แท็บขวาสุดคือเป็นโปรไฟล์ของเราครับ ซ้ายซ้ายสุดก่อนเลยนะ ข้างบนเนี่ยมันจะมีวันที่ต่างๆนะครับ เราสามารถคลิกย้อนหลังได้ มันจะเป็นตัว Health Ring ของแต่ละวันครับ อ่า ของแต่ละวันว่า แต่ละวันเนี่ยเราเดินไปกี่ก้าวนะครับ แล้วก็มี exercise duration เนี่ยออกกำลังกายไปกี่นาที มี active hour คือชั่วโมงในการ active ของเราอะเป็นยังไง ไปดูย้อนหลังกันได้นะครับ ตรงนี้คลิกเข้าไปไอคอนใหญ่ๆตรงนี้จะเป็นตัวสปอร์ตที่เราออกกำลังกาย ก็จะมีให้ดูสรุปแต่ละเดือนนะครับ ว่าเป็นยังไง ว่าเราออกกำลังกายอะไรบ้างเนี่ยคลิกเข้าไปดูได้รายละเอียดนะครับ ที่ผมไปวิ่งมาอะไรเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็ถัดมาก็จะมีพวก heart rate นะครับ track heart rate ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง track เอส พี โอ ทู ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ track การนอนนะครับ ความเครียด body weight ตัวนี้ต้องต้องเอ่อใส่ค่าเอง ค่าเม็ดนะครับ แล้วก็เราสามารถ edit การ์ดได้ด้วย ว่าเราจะเอาการ์ดไหนไปอยู่ลำดับไหนนะครับ หรือจะไม่เอาไม่เอาค่านี้เอาค่าอื่นมาแสดงอะไรประมาณนี้นะครับ แท็บถัดมาครับ ตรงนี้จะเป็นการ setup ต่างๆ ของตัวนาฬิกานะครับ ก็จะมี Watch Face อยู่ตรงนี้นะครับ มี notification นะครับ มาเปิดตรงนี้ได้นะครับ ตั้ง target ต่างๆนะครับ Step goal อย่างเงี้ยเราต้องการจะนับก้าวเดินวันละกี่ step ตั้งเป้าหมายนะครับ เปิด track ชีพจรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้ track ออกซิเจนนะครับ track ความเครียดนะครับ อ่าไอ้ที่ยืนเตือนยืนนะครับ เตือนให้เราออกกำลังกายอะไรเงี้ย ต่างๆมากมายนะครับ มา set up ที่ตรงนี้ นะครับเฟิร์มแวร์อัปเกรดก็อยู่ตรงนี้เช่นเดียวกัน แท็บต่อมาครับก็คือโปรไฟล์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอันนึงที่น่าน่าสนใจคือตัว Route Library ตัวนี้เราสามารถ Export Route ที่เราออกกำลังกายออกมาได้ นะครับ หรือไป Import มาจากที่อื่นก็ได้นะครับ ตรงนี้อย่างเช่นตัวนี้ผมไป Import Route การวิ่งมาจากงานวิ่งงานหนึ่ง นะครับอ่าเนี่ยเราก็ไป Import Route ตรงนี้มาก่อนเตรียมตัวนะครับ เวลาเราจะไปวิ่งก็เปิดให้มันนำทางได้ นะครับ เราจะได้ไม่หลงนะครับ ตรงนี้เป็นวิ่ง trail นะ เดี๋ยววิ่งหลงเข้าป่าไปซวยเลย <laughs> นะครับ แล้วก็มีตัว Data Sharing ตรงนี้เราสามารถแชร์ข้อมูลไปที่ Strava ได้แล้ว นะครับ ประมาณนี้ นะครับ มี Setting ต่างๆนะครับ Unit ที่เราใช้ อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นสาธิต คร่าวๆในการใช้งานแอปครับผม พูดถึงฟีเจอร์ทางด้านสุขภาพครับ อันดับแรกคือการนับก้าวครับ ผมเทียบกับเครื่องนับก้าวของ Omron นะครับ ก็คือใส่ในสองสถานการณ์ หลักๆ คือการใช้งานในชีวิตประจำวัน โดยที่ไม่รวมการขับรถนะครับ กับการขับรถอย่างเดียวนะครับ ซึ่งการขับรถอย่างเดียวเนี่ย หรือการโดยสารรถยนต์เนี่ย มันไม่ควรจะนับก้าวนะครับ ถึงนับก็ไม่ควรจะนับเยอะนะครับ อ่ะ เรามาดูผลนะครับ เทียบกัน ห้า ครั้งนะครับ อันดับแรกเนี่ย step เขาก็คือนับก้าวในชีวิตประจำวันอย่างเดียวโดยที่ไม่รวมการขับรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะฮะ ความคลาดเคลื่อนของมันนะครับ เฉลี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น้อยมากๆ ตัวนี้เรียกว่าน้อยที่สุดตัวหนึ่งเลย เท่าที่ผมเคยรีวิวสมาร์ทวอทช์มาครับ อึ้งนะเห็นค่านี้แล้วอึ้งเลยนะครับ แล้วก็ไปใส่ขับรถนะในจำนวน ห้า ครั้งเนี่ยนะครับ นับก้าวอยู่ครั้งเดียว สิบแปด ก้าว ในขณะที่ตัว Omron เนี่ยนับแทบทุกครั้ง ทุกครั้งเลยดีกว่า เออ แปลกมากรอบนี้นะครับ แต่ตัว Mibro GS Explorer เนี่ยไม่นับก้าวตอนขับรถเลยนับแค่ครั้งเดียวเอง คือ นับก้าวนี่แบบเพี้ยนน้อยมากนะครับ ต่อไปก็ไปวัดชีพจรนะครับ เทียบกับเครื่องวัด ออกซิเจนที่ปลายนิ้วที่อย.รับรอง ซึ่งมันก็วัดชีพจรได้ด้วยเหมือนกันนะครับ ผมไปวัดมา ห้า ครั้งนะครับ ก็เรียกว่าแทบจะไม่คลาดเคลื่อนเลยนะครับ ตรงกัน ห้า ครั้งเนี่ย ตรงกัน สาม ครั้ง มีเกินมีมากกว่าอยู่ สอง ครั้งแค่นั้นเองนะครับ ถือว่าก็มีความแม่นยำใช้ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถไปดูค่าชีพจรของเราย้อนหลังได้ในแอปนั่นเองครับ ดูเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนได้นะครับ ต่อไปก็ไปวัดออกซิเจนนะครับ เทียบกับเครื่องวัดออกซิเจนที่ปลายนิ้วตัวเมื่อสักครู่นี่แหละนะครับ ก็วัดมา ห้า ครั้งนะครับ ค่าก็ค่อนข้างจะคลาดเคลื่อนอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกันนะ มี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว นะครับ แล้วก็เรายังสามารถไปดูค่าย้อนหลังได้ในแอปเช่นเดียวกันครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ดูเป็นรายวัน รายสัปดาห์ แล้วก็รายเดือนครับ ต่อไปความเครียดนะครับ ตัวนี้สามารถกดวัดเดี๋ยวนั้นเลยก็ได้นะครับ หรือ เราไปดูการวัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงได้ดูย้อนหลังได้ในแอปเช่นเดียวกันนะครับ และดูค่าก็ค่อนข้างสะท้อนความเป็นจริงอยู่นะ มันจะมีวันหนึ่งเนี่ยที่ผมต้องเข้าประชุมนัดสำคัญตอนเช้านะครับ ก็มีแอบเครียดอะนะครับ เพราะว่าเราต้องแบบพูดต่อหน้าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ แอบเครียดนิดนึง แล้วก็มาดูย้อนหลังค่า stress มันก็ขึ้นมาจริงๆนะครับ ก็คือนั่นแหละที่ผมเปิดให้ดูตอนนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดเราเครียดมากๆ เราก็ต้องลดความเครียดด้วยการฝึกสมาธิฝึกหายใจครับ มี breath exercise ด้วยนะครับ สามารถกำหนดช่วงเวลาแล้วก็ความช้าความเร็วในการหายใจได้ track การนอนนะครับ ตัวนี้มี sleep mode ให้เราเปิดใช้งานได้ คือเปิดแล้วจอก็จะมืดนะครับ ยกข้อมือขึ้นมาหน้าจอก็ไม่ติด ไม่มี notification ใดๆ ไม่รบกวนการนอนของเรานั่นเอง หรือเราจะตั้งเป็น sleep schedule ก็ได้ ก็คือก็คือให้เราให้ตัวนาฬิกาเนี่ยเข้าโหมด sleep อัตโนมัติตามช่วงเวลาที่เราตั้งไว้ครับ ตัวนี้ต้องไปตั้งเปิดในแอป แล้วก็ไปเปิดโหมดนี้ในตัวนาฬิกาด้วยนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถ track งีบกลางวันได้ด้วย ผมลองมาแล้ว track ได้จริงๆนะครับสำหรับการนอนเนี่ย ตัวนี้สามารถ track ได้ สี่ stage เลยคือ deep sleep หลับลึกนะครับ light sleep หลับตื้น อา ร์ อี เอ็ม อาร์ อี เอ็ม หรือ Rapid Eye Movement คือหลับฝันนั่นเอง แล้วก็ awake หรือตื่นนะครับ สรุปผลและให้คะแนนการนอนในแต่ละวันด้วยว่าเรานอนวันนี้เป็นไงนะครับ คะแนนดีไม่ดีนะครับ ให้เราไปสามารถมอนิเตอร์และก็ปรับปรุงคุณภาพการนอนของเราได้ครับ ตัวนี้มีแจ้งเตือนให้เราลุกยืนไม่ให้นั่งนานเกินไปนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีค่า MET ด้วยนะครับ ย่อจาก Metabolic Equivalent นะครับ เป็นหน่วยบอกจำนวนเท่าของการใช้พลังงานในกิจกรรมใดๆครับ เทียบกับขณะนั่งพักนะครับ ซึ่งถ้าเรานั่งพักนั่งเฉยๆเนี่ย เท่ากับ หนึ่ง เม็ดนะครับ ถ้าเกิดทำกิจกรรมจะมีกี่เท่าของ หนึ่ง เม็ดก็ง่ายๆ คือคะแนนความกระฉับกระเฉงนั่นเอง สมมุติเราพยายามเดินทุกวันนะครับ หรือขึ้นบันไดเวลาอยู่ออฟฟิศเงี้ย ไม่ใช่ลิฟต์ขึ้นบันไดหรือทำอะไรก็ได้ ให้มีการขยับร่างกายเยอะๆ ให้ค่า MET มันขึ้นนะครับ ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละสัปดาห์ก็จะดีต่อสุขภาพนั่นเองครับ พูดถึงฟีเจอร์ทางด้านสมาร์ทวอทช์กันบ้างครับ อันดับแรกหน้าจอครับ เป็นจอ AMOLED สีสวยสดนะครับ มี Auto Brightness ให้ด้วยปรับความสว่างของหน้าจอตามสภาพแวดล้อมนะครับ มี เอ โอ ดี หรือ Always On Display ให้ด้วย มีให้เลือกด้วยว่าจะเอาแบบเข็มหรือแบบตัวเลขนะครับ หน้าจอเวลาพลิกดูเวลาหน้าจอติดไม่ช้าครับ จอดับอยู่นะครับ ถ้าเกิดจะเอานิ้วมาแตะๆให้หน้าจอตื่นเนี่ย ตัวนี้ไม่ตื่นนะครับ ทำไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดหน้าจอติดอยู่จะเอามือตะปบให้หน้าจอดับทำได้ครับ interface การใช้งานรวดเร็วนะครับ Watch Face เนี่ยมีแบ่งตามหมวดหมู่ให้เลือกเยอะแยะเยอะเลยนะครับ แล้วก็สามารถเอารูปของเราเนี่ยใส่เป็นหน้าจอก็ได้นะครับ ได้ถึง ห้า รูปแล้วมันก็จะ toggle ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เก๋ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยสล็อตของตัว Watch Face เนี่ยที่เป็น built-in เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด เก้า สล็อตนะครับ แล้วก็ sync เพิ่มเข้าไปได้อีก แปด นะครับ เยอะใช้ได้นะครับ ค่อนข้างเยอะ ใครชอบเปลี่ยน Watch Face บ่อยๆ ถูกใจสิ่งนี้ครับ แล้วก็ตัวนาฬิกาสามารถตั้งเมนูเป็นภาษาไทยได้นะครับ Notification อ่านไทยได้สระไม่ลอย ฟอนต์สวยงามกำลังดีนะครับ การควบคุมกล้องผ่านตัวนาฬิกา กดถ่ายรูป กดชัตเตอร์ผ่านตัวนาฬิกาตัวนี้ทำไม่ได้นะครับ Music Control นะครับ ควบคุมเพลง ในมือถือผ่านตัวนาฬิกาสามารถทำได้ครับ แต่ว่าไม่สามารถเอาเพลงในมือถือเนี่ยมาดังที่ตัวนาฬิกาได้นะ เพราะตัวนาฬิกาไม่มีลำโพงนะครับ ในเมื่อไม่มีลำโพงก็ไม่สามารถโทรออกหรือรับสายผ่านตัวนาฬิกาได้นะครับ แต่ถ้าเกิดมีสายเข้าเนี่ยกดวางสายได้ที่ตัวนาฬิกานะครับ แล้วก็ feeling ในการสั่นถือว่าโอเคนะ เหมือนมีคนมันสะกิดเบาๆ ไม่ได้สั่นแรงแบบจนเราตกใจหรือรำคาญขนาดนั้นนะครับ แล้วถ้าอย่างนี้เอามาตั้งปลุกตอนเช้าเนี่ยตื่นไหมนะครับ ก็บอกว่าตื่นบ้างไม่ตื่นบ้าง แล้วแต่วันนะครับ ตัวนี้มีไฟฉายไว้เปิดกลางคืนใช้งานได้นะครับ มีแสงสีสีเลยนะ สีขาว สีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีเหลืองนะครับ มีเข็มทิศด้วย แล้วก็มีบารอมิเตอร์ไว้วัดระดับความสูง หรือเอาไว้เตือนได้นะครับ ถ้าเกิดมีความดันเปลี่ยนแปลงเยอะๆเนี่ย จะมีพายุเข้าเนี่ยมันเตือนได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเครื่องคิดเลข มี calendar แล้วก็มีแอปอันนึงที่เป็น signature ของ Mibro เลยคือทอยลูกเต๋านั่นเองนะครับ เสี่ยงทายนะครับ แล้วก็ตัวนี้มี เอ็น เอฟ ซี ด้วย เอ็น เอฟ ซี ตัวนี้ไว้สำหรับบันทึกการเข้าออกอาคารนะครับ แบบที่เราไปตืดเข้าคอนโดอะไรเงี้ย แต่ตัวนี้เนี่ยผมยังไม่ได้ลองนะ ไม่แน่ใจว่าสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่สามารถลงแอปเพิ่มเติมได้ครับ มีแค่ไหนแค่นั้นเลยครับ มาดูเรื่องฟีเจอร์การออกกำลังกายบ้างครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยมีโหมดกีฬากว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชนิดกีฬาเยอะมากๆนะครับ ผมทดสอบโดยการเอาไปลองวิ่ง สาม กิโลมาครับ เทียบกับ Apple Watch Series เจ็ด นะครับ ตัวนี้เนี่ยมี GPS ในตัวเป็น Dual Band เลยนะ แล้วก็รองรับ ห้า เครือข่ายด้วย ก็คือไปวิ่งเนี่ยไม่ต้องพกมือถือไปวิ่งด้วยก็ยังได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากฟังเพลงยังไงก็ต้องพกมือถือไปอยู่ดีนะครับ แล้วก็ไปวิ่งเสร็จปุ๊บ sync ข้อมูลลงแอปนะครับ ไปดูข้อมูลย้อนหลังได้ในแอป Mibro Fit นั่นเอง อ่ะ เรามาดูผลการทดสอบกันครับ อ่า นะครับ ไปวิ่งมานะครับ สาม กิโลนะครับ ระยะเวลาที่ใช้ไปครับ ตัว Mibro GS Explorer นะครับ ยี่สิบเก้า นาที สี่สิบสี่ วิ อันนี้ ยี่สิบเก้า นาที สี่สิบเก้า วิ ต่างกันอยู่ ห้า วิ ก็กดเริ่มไม่พร้อมกันนะครับ แคลอรี่ที่เผาไป Mibro สามร้อยสิบเอ็ด Apple Watch สองร้อยสามสิบสอง ก็จะต่างกันอยู่ประมาณนี้ เป็นแบบนี้ทุกยี่ห้อนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะครับ เพสเฉลี่ยนะครับ ตัว Mibro นะครับ เก้า นาที ห้าสิบสอง วินะครับ Apple Watch เก้า นาที สามสิบสาม วิ ก็ถือว่าใกล้เคียงกันนะนะครับ แล้วก็ตัว Cadence เฉลี่ยนะครับของตัว Mibro หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด Apple Watch หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ต่างกันอยู่ หก speed เอ่อ step per minute ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับ แล้วก็ตัว Mibro เนี่ยมันมีมีอย่างอื่นบอกด้วยนะ มี average speed มี average stride บอกด้วย แต่ตัว Apple Watch ยังไม่ได้สรุปที่หน้านี้นะครับ มี step บอกด้วยนะวิ่งไปกี่ก้าวนะครับ แล้วก็ heart rate เฉลี่ยนะครับ ตัว Mibro เนี่ย หนึ่ง ร้อยสี่สิบเก้า นะครับ beat per minute Apple Watch หนึ่งร้อยห้าสิบ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ต่อไปดูกราฟหัวใจนะครับ กราฟ heart rate วิ่งขึ้นแล้วก็ผ่อนวิ่งขึ้นแล้วก็ผ่อน แต่ตรงนี้ของตัวเอ่อ Mibro เนี่ยมันจะมีภูเขาลูกเล็กนิดนึง ผ่อนแล้วก็มีนิดนึง เอ๊ะ เป็นอย่างนั้นนะครับ ตัว Apple Watch ดูจากเทรนไม่เป็นแบบนั้นนะ มันจะมีตรงนี้นิดนึง ที่ตรงนี้อาจจะมีเอาขึ้นนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็มีขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แต่ว่าตัว heart rate เฉลี่ยเนี่ยใกล้เคียงกันนะไอ้ตัวนี้ Mibro หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า Apple Watch หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วก็ตัว Mibro มีแบ่งโซนการออกกำลังกายด้วยว่า heart rate เราเต้นอยู่โซนไหนบ้าง โดยเขาเรียกชื่อโซนเป็น warm up fat burning aerobic anaerobic แล้วก็ extreme นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ผมจะไปกองอยู่ในเขต aerobic กับ anaerobic นะครับ อ่า ประมาณนี้ แต่ตัว Apple Watch เนี่ยมันเรียกเป็นโซน หนึ่ง โซน สอง โซน สาม โซน สี่ โซน ห้า แล้วแต่ละโซนแบ่งด้วย heart rate อะไรนะครับ ซึ่งก็คล้ายๆกันแหละ แต่เรียกชื่อโซนไม่เหมือนกันนั่นเอง อ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นตัว pace เฉลี่ย อ่า ตัวกราฟ pace นะครับ pace ก็จะเป็นกราฟลักษณะนี้ ซึ่งก็คล้ายๆตัว Apple Watch อยู่นะ มีเป็น สาม step หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็ pace เฉลี่ย ก็ไปดูเอาเองนะครับ ก็ผมพูดไปแล้วประมาณนี้นะครับ แล้ว cadence ก็คือความถี่ในการสับก้าวนะครับ ก็จะมีกราฟประมาณนี้ cadence หนึ่ง สอง สาม Apple Watch ก็ หนึ่ง สอง สาม เช่นเดียวกันนะครับ cadence เฉลี่ยก็ไปดูเอานะครับ แล้วก็ถัดมาตัว stride นะครับ stride เอ่อ GS Explorer เนี่ยนะครับ เจ็ดสิบแปด เซนนะครับ ตัว average stride นะครับ คือความยาวก้าวเฉลี่ยนะครับ ของ Apple Watch บอกว่า ศูนย์จุดเก้า เมตร อันนี้ต่างกันพอสมควรนะ Apple Watch นี่เกือบเมตรหนึ่ง อันนี้ แปดสิบ เซน ต่างกันอยู่ สิบ เซน ประมาณนั้นนะครับ อ่า แล้วต่อไปก็จะเป็นตัวแบ่งนะครับ แบ่งเป็น split เป็นรอบ สาม กิโลอ่ะ กิโลแรกเนี่ย ผม pace อยู่ที่ เก้า นาที สามสิบหก นะครับ ที่ตัว Mibro นะ นะครับ Apple Watch บอกว่า แปด นาที ห้าสิบหก ก็ต่างกันประมาณนึงอ่ะ พอสมควรนะครับ กิโลที่สองนะครับ ผมตัว GS Explorer บอกว่า เก้า นาที สิบสอง วิ Apple Watch บอก เก้า นาที ยี่สิบสอง วิ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ pace ตัวกิโลที่สามเนี่ย Mibro GS Explorer บอกว่า สิบ นาที ห้าสิบเอ็ด วิ เกือบ สิบเอ็ด นาทีเลย แต่ตัว Apple Watch บอกว่าประมาณ เก้า นาที ห้าสิบเจ็ด วิ คือ สิบ นาทีนั่นเอง แล้วก็ Apple Watch เนี่ยมันวิ่งเกินไปนิดหนึ่งนะครับ ตัวกิโลเมตรเนี่ย ตัวนี้มันจบที่ สาม กิโล คือตอนเวลาผมวิ่งเนี่ย ผมเอา สาม กิโลที่ตัวที่ผมทดสอบเป็นหลักนะครับ ซึ่ง Apple Watch มันจะเกินไปอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะอะไรถึงเป็นเช่นนั้น หน้าต่อไปมีคำตอบ นั่นเองนะครับ คุณดู GPS นะครับ ตอนแรกที่ผมวิ่งเนี่ย ผมไปวิ่งในบึงหรืออย่างไร ไม่ใช่นะครับ ผมก็วิ่งตรงถนนตรงนี้แหละนะครับ แต่ตัว GS Explorer เนี่ย มัน มันบอกว่าผมวิ่งอยู่ในบึง แล้วก็วิ่งไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันถึงจะเอ้ยรู้ตัวว่า เอ้ย เพี้ยนไปนี่หว่า ก็ตบเข้าที่เข้าทางนะครับ ตบมาเข้าที่เข้าทางแล้ว วิ่งตามรอยถนนแล้ว จนผมจบ เรียกว่าจบ จบการวิ่งอ่ะ คือวิ่งมาถึงตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็มาจบอยู่ตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ นั่นเองนะครับ ส่วน Apple Watch ก็แน่นอนมันก็มีความแม่นยำของมันอยู่แล้วนะครับ ซึ่งก็เรียกว่าในระดับเรทราคานี้อ่ะมี GPS Dual อ่ะ ตอนแรกอาจจะคลาดเคลื่อน ผมก็เรียกว่าผมเพิ่งใช้งานครั้งแรกก็คือไปวิ่งเลยอ่ะ แล้วก็วันนั้นอาจจะฟ้าครึ้มหรือใดๆก็แล้วแต่แหละนะครับ ผมสังเกตด้วยว่าวันนั้นเนี่ย ผมเดินอยู่นานมากนะครับ กว่ามันจะจับชีพจร GPS ได้นะ ผมถึงจะกดเริ่มต้นวิ่ง มันก็เลยอาจจะมีความคลาดเคลื่อนแบบนี้แหละ ทำให้กิโลเมตรที่วัดมาเนี่ยไม่เท่ากันนะครับ ก็คือตัว Mibro GS Explorer เนี่ยบอก สาม กิโล พอ สาม กิโลผมกด stop นั่นเอง ในขณะที่ Apple Watch บอกว่า สาม กิโลกับอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร ก็คลาดเคลื่อนอยู่ หนึ่งร้อย เมตร ใน สาม กิโลก็ไม่ได้คลาดเคลื่อนเยอะนะครับ ทีนี้มันคาใจอ่ะนะผมก็ไปล้างตา ไปล้างตาโดยการเอาไปเดิน ไปเดินกลางแจ้ง ก็ไปเดินสวนสาธารณะอีกสวนหนึ่ง ซึ่งสวนเนี้ยต้นไม้ครึ้มเลยนะครับ แล้วตอนที่ผมทดสอบเนี่ย พอผมกดจะเริ่มวิ่งเนี่ยก็คือนาฬิกาจะจะหา GPS สักพักหนึ่ง อันนี้ใช้เวลาหาไม่นาน ไม่ถึงนาทีอ่ะ ไม่กี่วิอ่ะ ไม่ถึง สามสิบ วิได้มั้ง แป๊บเดียวก็จับ GPS ได้แล้ว กดเริ่มเดินนะครับ ก็เดินไปหลายรอบอยู่ เพราะว่าสวนมันเล็กนะ ก็เดินไประยะทาง สอง กิโลอ่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด สอง กิโลกว่า เดินอยู่ สาม รอบสวนนะครับ ก็ปรากฏว่าเทียบกับ Apple Watch เนี่ย ก็ไม่ได้ต่างกันมากแล้ว มันจะมีแค่ตรงนี้ที่ออกนอกลู่นอกทางไปนิดหน่อยนะครับ นิดเดียวเท่านั้น จุดอื่นก็มีตรงนี้อีกนิดนึงนะ ก็เรียกว่าใกล้เคียงตัว Apple Watch เลย ก็คือว่าในเรทราคานี้แหละ สามพัน สี่พัน เนี่ย ถือว่าใช้ได้อยู่ ครั้งแรกที่มันวิ่งเนี่ย มันออกนอกลู่นอกทางไปพักหนึ่งก็ตบกลับกลับมาได้ครับ แล้วก็ค่าอื่นๆที่วัดมาพวกชีพจร พวก cadence อะไรเนี่ย พวกเอ่อ step อะไรพวกนี้นะครับ ที่วัดมาก็ถือว่าใกล้เคียงกับตัวเอ่อ Apple Watch Series เจ็ด อยู่ใช้ได้ครับ แบตเตอรี่ครับ ตามสเปคก็บอกว่าใช้งานแบบ performance use นะครับ สิบ วัน daily use ยี่สิบ วัน ผมใช้งานไม่รู้จะ performance หรือ daily ก็ใช้อย่างนี้แหละ คือเปิดความสว่างแบบออโต้นะครับ แล้วก็เปิด always on display ไปด้วย แล้วก็ไปวิ่ง สาม กิโลมารอบนึงทดสอบเนี่ยนะครับ แล้วก็ไปทดสอบเดินมาอีกรอบนึง ไปเดินส่วนตัวอีกรอบนึงด้วยนะครับ ก็อย่างเงี้ย คือวิ่งรอบนึง เดินอีกสองรอบนะครับ แล้วก็ test พวก เอ่อ track heart rate ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง track ออกซิเจน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เปิดพวกวัดตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกอย่างของพวกความเครียดอะไรเงี้ย ใช้งานต่อเนื่องแบบนี้นะครับ ได้ถึง หก วัน แบตถึงจะหมดก็ถือถือว่าอึดใช้ได้นะ เพราะว่าขนาดเนี่ยผมเปิด Always on Display ไว้ด้วยนะครับ สรุปใครอยากได้นาฬิกาที่ใส่ได้ทั้งแนวแฟชั่น แนวลุยๆ แนวสปอร์ต การออกแบบทะมัดทะแมงลงตัวนะครับ ไม่ได้ดู ลุยหนาเทอะทะอะไรขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ดูแฟชั่นจ๋าอะไรขนาดนั้น ผมว่าลงตัวเนี้ยตัวเนี้ยนะครับแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยครบๆเลยนะครับ track การนอน track ชีพจร วัดค่าต่างๆนะครับ มีหมดออกกำลังกายอะไรใช้ได้หมดขาดอย่างเดียวโทรผ่านนาฬิกายังไม่ได้นะครับ แล้วก็ แต่ว่าตัวนี้มีฟีเจอร์หนึ่งที่โอเคนะ สามารถโหลด offline map มาไว้ในตัวนาฬิกาได้นะครับไปวิ่ง trail วิ่งอะไรโหลด map มาเตรียมตัวก่อนที่จะจะไปวิ่งได้นะครับ ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยพิจารณาด้วยแล้วกันนะครับ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ครับ ผมทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ หากชอบสไตล์การรีวิวแบบผมที่ไปทดสอบใช้งานจริง แล้วก็มาเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ใครอยากจะสนับสนุนมากกว่านั้น ผมมีปุ่ม Super Thanks อยู่ใต้คลิป เลี้ยงกาแฟผมได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อนครับ บ๊ายบาย